ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมาก กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้ อย่างที่พูดไว้ตอนเปิดรายการ
ครับ
ผมจะไปดูว่าอู๊ดเป็นต่อเขารวยจริงขนาดนั้นเลย
รวย
เขาเปิด 20 กว่าสาขา
ครับ
ใช่
เขาเปิดชูบาชาบู
ชาบู
ชาบู
ชาบูอู๊ดเป็นต่อ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกกันว่าชาบูชาบู
ชาบู
เออ
แต่ว่าร้านเขาก็คือชาบูอู๊ดเป็นต่อ
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นต่อขนาดไหนอย่างไร ไปดูร้านกันเลยดีกว่า อู๊ดชาบูชาบู
ถึงสักทีร้านอะไรคุณ
ชาบูอู๊ดเป็นต่อนะครับ
อยู่ที่บางนาตราดนะฮะซอย 23 พิธีกรเรามีกี่คน
23 มีอยู่4คน
แล้วทำไมมันเหลืออยู่แค่2
เนี่ยผมก็รอเขาอยู่เนี่ย
ไอ้2คนนี่มันไม่สนใจงานการเลยท่านประธานไม่มาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไร
อะไรคุณฮะเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่มันถึงเวลาตั้งนานแล้วทำไมไม่มา
โทษทีพี่
ขอโทษจริงขอโทษจริง
เกิด อะไรขึ้น
ทำไม
มีเรื่องไง
เพิ่งมาจากสน.
เอา
สอนอ
สนอตรงนี้เหรอ
มันจริง ใช่เพราะว่า
คุณไปทำผิดอะไร
เมื่อเช้าหนูมากับแจ๊สเนี่ยมากันเดียวกันเพราะรถหนูรถแบตเตอรี่มันเสื่อม
อ๋อ
ก็เลยแบบมารถแจ๊สทีนี้หนูก็มาขับไม่ค่อยชินก็ขับมา
อ๋อ
ตอนนี้มีหมาวิ่งตัดหน้า
อ๋อก็ไม่เห็นเป็น
เฮ้ย
หมาวิ่งตัดหน้าหนูก็ชนแต่ว่าไม่ได้ชนทั้งตัวนะคือแบบเหมือนโดนหางอ่ะ
มา โดนหางหมา
เหมือนโดนหางหมาแต่
ก็ ไม่จะเป็นไร
แล้วหมามันฟ้องร้องหนู
ธรรมชาติ
มา
หมามันฟ้องร้องหนูคุณผู้ชมแล้วก็โชคดีว่าหนูมีทนายเก่งหนูก็แบบหนูก็ไปสอนอก็ฟ้องสิวะ
แล้วไง เออ
เพราะ ทำไมมาทนายหนูทำให้หนูชนะหมาได้ตอนนี้หมาติดคุกอยู่สอนอ
เหรอ
ใช่
แต่เขาปล่อยหมามาแล้ว
เฮ้ยเอาประกันตัว
เฮ้ ย พี่อู๊ดเป็นต่อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีพี่อู๊ดครับ
โอ้โ
ดีครับ สวัสดี
อันนี้
ห
ครับ
เจ้าของร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะอยู่ๆก็แบบอะไรจุติทำให้เป็นเจ้าของร้านเยอะแยะมากมาย
เรื่องมันยาวเลยครับ
ถ้าเรื่องมันยาวเราเข้าไปเล่าข้างในดีกว่าพวกนอกฝนพรำแล้ว
ใช่ฮะเชิญครับเชิญครับ
หมาออกมาแล้วเหรอประกันตัวเหรอประกันตัวมาเหรอ
ฮะหมาออกมาแล้ว ญาติมาเยี่ยมมาหอนทั้งโรงพักเลย
เอาล่ะเข้ามาแล้วบรรยากาศใน
โอ้โห
ครับ
ร้านโอ้โหเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะ
ฮะ
มันใจตั้งใจ
ผมว่าอันเนี้ยเขาอยากให้เป็นเอเชียทั้งหมดเลย
ใช
ใช่ใช่ใช่มีหลาย
่
พี่อู๊ด
อย่าง
ครับ
เริ่มร้านชาบูนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มร้านคือเราเห็นเขาทำกันเยอะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็คิดว่าที่บ้านเนี่ยมันทำอาหารอยู่แล้ว
ทำไมเขาเห็นเราเห็นเขาทำกันเยอะแล้วทำไมเราไม่ทำอย่างอื่นต้องไปสารแหน่ตามเขาเพราะอะไร
คุณครับ
นี่แขกรับเชิญ
อันนี้แขก
อ๋อพี่อ๋อโทษแขกด้วยว่าใครโถ้
แขก โอ ย
มายังไงทำไมถึงทำว่ามา
กินไปก่อนเลย ผมว่าเราน่าจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา
ฮะ
อ๋อ
คนทำกันหลายอย่างเป็นร้อยๆยี่ห้อเลย
อ่า
แต่ว่าผมไปทานผมเลยเฮ้ยทำไมมันก็เหมือนกันหมดเป็นออกน้ำจิ้มออกแนวจีนจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรก็ว่า
อืม
ฮะ
กันไป
อ่า
แต่ของเราคือเฮ้ยเราเป็นคนไทยเว้ย
อ่ายังไง
เราก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องมีอะไรที่เป็นไทยๆหน่อย
ครับ
ที่ไม่เหมือนคนอื่นน้ำจิ้มเราก็เลยน้ำจิ้มเลยครับ
อะไรล่ะครับ น้ำจิ้มเป็นไทย
น้ำจิ้มนี่รสออกไทยเลยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราอันนี้ฮะอันนี้
อะไรบ้างอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
นี่นะ
อันนี้ซี
คือขายดีมาก
ผมกินอยู่นี่ซีฟู้ดนี่
ฟู้ด
เด็ดมาก
ซีฟู้ด
ที่เน้นความเป็นไทยเลย
อันนี้เรียกว่าแปลก
เข้มข้นจัดจ้าน
นี่ผมกินมาชิ้นนึงแล้วนะผมเอา
อันนี้
ฮะ
เนื้ออันนี้เนื้ออะไรนะพี่ตรงเนี้ยที่ผมกินอยู่เนี่ย
อันนี้คือฮอกไกโด F1 ฮะ
ฮอกไกโด F1 แล้วจิ้มกันน้ำจิ้มซีฟู้ดกินไซส์ได้ผมกินไปชิ้นนึงแล้วน้ำจิ้ม
ครับ ได้หมดเลย ครับผม
เป็นยังไงเป็นยังไง
หวานเนี่ยกับบัวลอยเลยฮะแต่เป็นร้านอื่นไม่ใช่ร้านนี้
อ๋ออ๋อ
ร้านอื่น
ร้านอื่นหวานมากร้านนี้ไม่กลมกล่อม
อ๋อ
น้ำจิ้มมีหลายประเภทนะที่แตกต่างมีซีฟู้ดแล้วมีอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
สุกี้
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นแบบสไตล์
น้ำจิ้มงา
น้ำจิ้มงาแบบญี่ปุ่นหน่อย
ครับมีให้เขาด้วยอันนี้เป็นพอนสึครับแบบ
พอนสึเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเค็มๆหน่อยส่วนตัวนู้นจะออกเปรี้ยวเลย
ๆ อันนี้
ออกเปรี้ยวเลมอนแบบมะนาวอะไรเงี้ยนะฮะ
ถ้าใครชอบแบบ
อ๋อ
ครับเปรี้ยวจี๊ด
จี๊ดๆก็เป็นอันนี้ไป
ครับ
แล้วทีนี้ลูกค้ามาเขาจะสั่งยังไงพี่ว่าเขาจะต้องกินน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มอะไร
เราจะมีแนะนำแล้วก็เอามาวางให้เลยสีน้ำจิ้มเลย
อ๋อนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะเปิดร้าน
อ๋อ
ครับ
ชาบูแล้วไปเอาความรู้ไปเอาประสบการณ์มายังไงเพราะว่าพอเปิดปั๊บเนี่ยอู้ฟู่มากเลย
อูพักรักจำ อ๋อฮะก็ผมว่าเป็นการ ดัดแปลงจากอย่างอื่นมากกว่า
ครับ
เราไม่เอาเขามาทั้งกระบี่เราไม่เอายกมาทั้งยวง
ครับ
เราเอาตัวตนของเราใส่เข้าไปนั่นคือน้ำซุปต้มยำที่เป็นต้มยำน้ำข้น
อืม
หม่าล่าที่เป็นมาจากเสฉวนแต่ว่าเราก็ปรุงแบบสูตรของเราให้มันเป็นสไตล์แบบ
โอ้โห
ของเราหน่อยอ่ะ
แต่ฟังแล้วเหมือนแบบดาราจะชอบทำร้านอาหารแต่นี่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าทำไปทำมามีทั้งหมดกี่สาขา
เล่นๆตอนนี้ทั้งสร้างด้วยทั้งอะไรด้วยก็20 กว่าๆแล้วฮะ
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าในระยะเวลา1 ปีอันนี้เราคุยกันข้างนอกรอบมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในระยะเวลา1ปีพี่ขยายได้20สาขา
เออ โอ้โห
คือเป็นแฟรนไชส์ฮะ
อ๋อ
อย่างเราถ้าบอกเลยว่าถ้ามีทุนนำเองผมรวยมากเลย
20สาขาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตามทำเลดังๆทั้งหมดถูกไหมพี่
ตามย่านที่ไม่ต้องดังก็ได้ครับอย่างต่างจังหวัดหรือว่าใครที่เป็นพรรคพวกเรา
อืม
อ่ะเราก็จะแนะนำวิธีการบริการการกินการนู่นการนี่การนั่นที่ทำเลนี้โอเคนะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูแล้วไม่โอเคมันอยู่ในหลืบมันอยู่ในซอกมันไม่มีคนผ่านออกไปไหนก็ไม่ได้อันนั้นเราไม่ให้ทำ
ไม่ไหวแล้ว
พี่ผมมีที่อยู่ที่อัมพวา
มาที่ไหน
อ่า
ถ้าผม
ฮะ
เห็นน้ำ
จะไปเปิดเนี่ยได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
ผมซื้อที่อัมพวาอยู่ประมาณเก็บตังค์อยู่นานแล้วแล้วซื้อมานานแล้วประมาณ2 ปีผมมีที่ประมาณ4
อ่า
เซนติเมตรเนี่ย
อ่า
ผมจะเอา
4 เซนติเมตร
ไปลงได้ไหม
ได้
ฮะ
ใส่ถ้วยเล็กๆแล้วจุดธูป
อ๋อ
นั่นแหละแล้วมันก็ไปนั่งรอกิน
อ๋อ
จะบ้า
โอ้บ้าบอจริงๆ
โอ
เป็นสัมภเว้
เชียว
ย
สี
แม่
พูดจาแต่ถ้าเกิดจะอยากเจอพี่อู๊ดนี่พี่อู๊ดจะมาแถวสาขาไหนบ้าง
ส่วนมากผมก็จะไปทุกสาขาฮะแต่ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าบางนาเราเพิ่งเปิด
ฮะ
ครับ
เราก็มาที่บางนาก่อนเหมือนลูกเพิ่งคลอดนะฮะเราก็ต้องประคบประหงมนิดนึงรอให้เขาเดินได้หน่อยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เราก็จะไปตามที่ต่างๆไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเสิร์ฟไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างตลาดหัวมุมก็เพิ่งเปิดอะไรเงี้ยถ้าว่างก็ไปที่นั่นได้
ฮะ อืม อ่า อ่า
ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์ถูกไหมฮะ
นะ ตัวเกษตรนวมินทร์ก็มีหรือ
อืม
ครับ
ว่าที่เสือใหญ่ก็มีที่คลองขุดบางพลีที่นครสวรรค์ที่เพชรบูรณ์ใกล้ที่ไหนก็ให้ไปที่นั่น
อืม โอ้ โห
โอ้ยสาขาเยอะนะรีบไปนะครับพยายามรีบไปรีบไป
เอางี้ดีกว่าเวลามาพี่อู๊ดชาบูเนี่ยอะไรเมนูอะไรที่นำ
ครับ
ต้องสั่งอะไรต้องสั่งอะไร
เสนอ อ่า
ถ้าเกิดคนชอบทานเนื้ออันนี้คือเราเซตไว้ให้แล้วคือเนื้อนุ่มเนื้อสดก็คือผักนี่เราสดทุกวันเราจ่ายตลาดเองทุกวัน
อ่า อ่า
ไม่ต้องมีอะไรแนะนำเลยครับทุกอย่างนี่คือเราคัดสรรและก็รังสรรค์มาให้คุณผู้ชมหรือว่าคนที่มาทานอยู่แล้ว
เวลาขายก็ขายเป็นเซตแบบนี้เล็กๆรวมถึงเป็นเซตใหญ่ด้วย
อ๋อขายเป็นหัวครับพี่
ขายเป็นหัว
เป็นบุฟเฟ่ครับ
อ๋
เป็นบุฟเฟ่แล้วก็อิ่มคุณทานไปเลยเต็มที่อย่างเห็นจานเนี่ยเสิร์ฟจานแรกถ้าใครทานเนื้อเราก็จะมีเนื้อชุดแรก
อ
ฮะ
มาให้
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นอย่างอื่นคุณก็ฟรีหมดเลยเนี่ยคุณอยากจะกินแล้วคุณสั่งกินจนอิ่มมาฮะ
ก็สั่งไป
แล้วกินไม่หมดมีปรับอะไรอย่างงี้ไหม
มี
ที่เราจริงๆแล้วเราไม่อยากปรับแต่เราจะควรปรับให้คุณผู้ชม
ควรจะปรับหน่อยนะ ธรรมดาหัวละเท่าไหร่บอกได้อยากรู้หัวละเท่าไหร่บุฟเฟ่
บอกนะฮะ 259ครับ
ดูเขาใช้วัตถุดิบนะคุณผู้ชมครับชิ้นเนี่ย
อืม
ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ครึ่งตะเกียบเลยนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ใช่
เป็น
อืม
แต่ว่ากิน 5ชิ้นแล้วก็อิ่มไปเลย
ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีความมันมีเนื้อมันแทรกอยู่ในผิวด้วยแล้วเวลากินชาบูเราลงไปจุ่มเนี่ย1
ครับ
2 3 4 5แล้วก็กินได้เลย
เฮ้ยนี่คุณเป็น
โอ้โหเพราะฉะนั้นแบบโอ้โหคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะเนี่ยดูดิ
เป็น อืม
โอ้โหพอลงไปในหม้อนะ
แต่ที่นี่เมนูเนื้อถ้าใครชอบเนื้อ
ครับที่นี่ก็จะมี
เขาเล่าลือว่ามาจากต่างประเทศจริงไหม
ไหนอะเนื้อไม่เห็นมีเลย
ก็นี่หมด
เป็นเนื้อโอ้โห
ท่านผู้ชม
ได้ข่าวเมื่อกี้เห็นจกเอาจกเอานะฮะนู่นเนื้อ
เนื้อมาจากไหนเนื้อมาจากไหน
เนื้อมาจากญี่ปุ่นครับ
อืม
สั่งมาจากร้านครับของคุณชาคริตซึ่งเขาก็มีใบการันตีเป็นเนื้อฮอกไกโด F1 ที่มีมันแทรกใครที่ชอบมันๆอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ อืม อ๋อถ้าใครชอบเนื้อ original มาจากญี่ปุ่นนะฮะก็คงไม่ผิดหวัง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเมนู all you can eat ทีนี้มันหลายสาขาพี่วุฒิใช้วิธีการบริหารยังไงให้เป็นคุณภาพหนึ่งเดียวกลัวไหมเดี๋ยวมันเป็น100สาขามันคุมยากตอนนี้20มัน
ก็คือ
เอ้ย
ยังง่ายอยู่
จริงๆมันมีปัญหาทุกสาขาครับเพราะว่าต่างคนต่างใหม่ต่างคนต่างบางทีพนักงานไม่เคยผ่านงานมาเลย
ครับ ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็ต้องมา ใกล้ชิดกันนิดนึง
อืม
บางทีแม่ครัวเราอาจจะไม่ใช้แม่ครัวหรือว่าเชฟโดยตรงแต่เราจะใช้แบบคนที่ปรุงอาหารได้
ครับ
ครับ
เพราะเรามีส่งน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มที่เหลือแล้วก็ไปปรุงเพิ่มตามอัตราส่วนที่เรา
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจ
มีสูตรไว้ให้อะไรเงี้ยฮะ
ครับแล้ว
สิ่งหนึ่งก็คือชาบูอู๊ดชาบูเป็นต่อเนี่ยในทุกสาขาทั้งหมดจะเป็นเหมือนที่พวกผมถ่ายทำและกินอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ฮะ ครับเพราะว่าบางทีอ่ะก็จะมีนะฮะ
อืม
หลายๆที่ผมว่าเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
ครับผม
อย่างเช่นเอาสูตรไปดัดแปลงอีกทีหนึ่ง
โอ้โหอันนี้ไม่ดีแล้วนะ
เอาสูตรไปปรับของเราอีกทีหนึ่ง
ฮะ
เพื่อจะไปเปิดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็มีเหมือนกัน
เปิดไมค์
เออ
บางทีก็สั่งวัตถุดิบหรือว่าซื้อวัตถุดิบมาจากที่อื่นที่ราคาถูกกว่า
ฮะ
ครับ
ซึ่งผมบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากที่ถูกกว่า
ฮะ
ครับ
แต่ที่เราคัดเอาเฉพาะส่วนเนี้ยส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีที่สุดที่เราคัดไว้แล้ว
โอ
ราคามันก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่ฮะ
้
โอ้
แต่ราคาที่พูดมันก็ถูกแล้วนะ
ไม่เกิน 50 ตังค์ไม่เกินบาท 2บาทครับ
ถูกแล้วนะ
ถูกแล้ว 299 259อะไรก็ถูก
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะ
มากนะฮะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
อ่ะ
ถ้าเป็นอิสลามก็ทานได้
พี่วุฒิ พี่วุฒินี่อะไรอ่ะ
ครับผมเพราะมีเมนูที่ไม่เกี่ยวกับหมู
ฮะอันนี้ไก่ฮะ ใช่ครับน้ำซุปกลางเราใช้เป็นน้ำซุปไก่
ครับ
เพราะถ้าใช้กระดูกหมูมันจะเป็นขุ่นข้นอยู่แล้ว
อ๋
อ๋
น้ำซุปไก่เขาจะ
อ
อ
ไม่มีตะกอนเขาจะไม่มีอะไร
อ๋อส่วนใหญ่ใช้เป็นกระดูกไก่
พูดง่ายๆว่าทานได้นะฮะถ้าเกิดใครเป็นนับถืออิสลามก็แวะมาแล้วบอกตั้งแต่เนิ่นๆ
ทานได้ เนื้อก็มี ครับ เนื้อก็มีทะเลก็มีซีฟู้ดผักก็มีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่ะว่ากันง่ายๆนะถ้าเกิดสมมุติอยากจะมาที่นี่นะฮะอันนี้สาขาบางนา
ครับ
ครับสาขาบางนา
เท่าไหร่นะ 23
23
ตาก23เข้ามาในซอยนะฮะ
ครับผมนะจะเห็นนะฮะอยู่ขวามือประมาณสักไม่เกิน1กิโลเมตรแต่สำคัญคือว่าเปิดปิด
ให้แบบ
กี่โมงกี่ยามฮะเอาจริงๆนะเอาแบบไม่ใช่ว่าเจ้าของร้านอยู่ต่อจนถึงตี
อ๋อถ้าสา
4ไม่ต้องพูดนะ
บ้าบอ ชอบมาเรื่องจริงมาพูด
จริงๆเลยเทียว
อ๋อที่เป็นถึงปิดตีสี่
เอาจริง
ตีสี่คือการประชุมงาน
ๆอ๋อ
ผมเคยผ่านมาแล้วช่วงตีสี่นะแต่ละ
ครับ
ถามแก
คนเดินมา10 กว่าคน
มาบ่อย
เป็นไงเป็นไง
พนักงาน
ประชุมกันไม่รู้เรื่อง นั่งลงนั่งลง
ก็ไปโดนเลยมา
จะรู้นะ
เปิดปิดกี่โมงมาไหนบ้างว่ามา
ถ้าสาขาบางนานะฮะเราจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่ง
ครับ
ไปจนถึง 4 ทุ่มโดยประมาณครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นสาขาอื่นทั่วๆไป
สาว
ก็จะเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มโดยประมาณนี้อาจจะแบบว่าลดหย่อนได้บวกเพิ่มสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
ฮะ
นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นแต่ถ้าเกิดจะมาที่นี่ที่บางนาตราดก็บางนาตราด23
ครับ
ใช่
เข้าซอยมาไม่เกิน1 กิโลเมตรเห็นป้ายบลึ้มเลย
ง่าย เข้ามาเลยครับแล้วร้านดังด้วยเข้ามาปุ๊บถามว่าใครมาไม่ถูกว่าร้านพี่เปิดกระจกถามร้านพี่อุ๊ดอยู่ไหนทุกคนจะทำแบบนี้เหมือนกันหมดครับ
อยู่ ก่อนจากกันนะฮะพี่อุ๊ดมีอะไรจะฝากแฟนๆครับ
ครับก็ฝากร้านชาบูเป็นต่อทุกสาขาเลยนะครับชาบู สายพันธุ์ไทยสายเลือดใหม่ที่ทำเพื่อคนไทยโดยคนไทยไม่อร่อยให้ตัดคอเลยครับผม
แม่ครัว เอามีดมา
เฮ้ย
จะมาแล่เนื้อมันหนามากเลย
อ๋อฮะ
แล่ให้บางกว่านี้หน่อย
ล้อเล่นก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เป็นธุรกิจใหม่ที่คนตัวเล็กๆก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองที่ทำนะฮะหรือ
ครับ
ครับ
ว่าใครที่อยากจะปรึกษาเรื่อง
ผม
การทำชาบูทำธุรกิจก็โทรมาปรึกษาได้ข้างล่างนี่เลย
ธุรกิจ
อ่
ครับ
ครับ
า
นะฮะเป็นผู้บริโภคก็แวะมาอุดหนุนกันได้แต่ถ้าใครอยากลงทุนก็ติดต่อพี่อู๊ดเป็นต่อ
ครับ
ครับ
เอา
ครับ
ผม
ครับแล้ววันนี้ก็บอกตรงเลยว่าในฐานะที่ถ้าเป็นคนอื่นนะเราก็กินฟรีนะพี่นะพี่ณวัฒน์แต่นี่ก็เหมือนเป็นพี่แล้วเป็นตลกรุ่นพี่
นะฮะ ใช่
แล้ว
ผมเหมือนกันด้วย
ขออนุญาตจ่ายเขา
แล้วยังไง
เราจะไอ้นี่ก็ไม่
จ่ายเหรอฮะ
ได้นะฮะครับผมขอบคุณมากนะครับ
แหมผมนึกว่าคุณจะเอาถุงมาแล้วขอห่อได้ไหม
พอล้วงกางเกงผมเป้าต่ำฮะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเรายังมีคนหนึ่งอยู่ในสตูเดี๋ยวคุณจัดชุดใหญ่ไปด้วยอ่ะโอเคไม่ว่าเจอที่ไหนนะฮะที่เขียนว่าชาบูอู๊ดเป็นต่อ
โอเค
ครับ
อุดหนุนได้ทุกที่วันนี้ขอบคุณนะฮะพี่อู๊ดเป็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
อย่างยิ่งคร บครับ
อะไร นี่ ยังงงอยู่ว่าทำไมร้านอู๊ดเป็นต่อถึงได้รวยขนาดนี้
ใช่
เออ
เพี้ยนเลยเนี่ยเพี้ยน
เป็นต่อชาบูชาบูถึงงงอ่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญ
งง
20 กว่าสาขา
คือ
ไม่เขาทำเร็วมากระยะเวลาก็ไม่ได้เยอะแยะไม่ได้10 ปี5 ปีนะแต่เร็วมาก
ลงทุน
แต่ละหัวที่คนไปกินเหมือนบุฟเฟ่เนี่ยถูกมากนะ
เหรอ เห็นบอกว่าหัวละ6 สลึงเองนะครับไม่ใช่แพงกว่านั้นหน่อยแพง
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
คนไม่ใช่ปลาดุก
200
อ๋อประดูอะไรครับ
ยังมาหัวละ 6 สลึง
ไม่ถูกแล้วของดีด้วยนะของดี
นี่เห็นบอกมีของดีด้วยเห็นบอก
ใช่ฮะ
ด้วย
มีของฝากมาให้ผมด้วย
มีของฝากมาด้วยครับ
มีนะฮะ
เหลือไหน
ชาบูครับไปถึงชาบู
อ๋อ
ก็ต้องจัดชาบูมาให้ครับอาครับ
เต็ม
เอาไปกินที่บ้านเลยอ่ะ
จัดเต็มคุณเอ๋ยชาบูชาบูนี่ถ้าเกิดเอาไป
ครับผม
เขา
กินที่บ้านนะลูกเมียก็ได้กินด้วยครบหมด
เราน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดมาก
น้ำจิ้ม
ของเขาสูตรเด็ดมี4 สูตร
มี4 สูตรเลย
4 สูตร
มาแล้วครับ
ได้ 4น้ำจิ้ม
ชาบู ผมจะทำไงผมก็นั่งคิด
เดี๋ยวก่อนนะผม
น้ำจิ้มเขามี 4-5 สูตรเลยนะ
ไม่มี5เท่าที่ผมรู้คือมี5 สูตร 4-5 สูตรอะนะ5น่าจะ5 สูตร
ครับ ครับ
แล้วนี่อะไรชาบูตรงไหน
ชาบู
ชาบูฮะ
ยังไง
คือ ข้างในเนี่ย ลิ้มรสไปจะเป็นชา
อ๋อ
แต่เป็นชาพิเศษ
แล้วก็เป็นชาพิเศษฮะผมใส่ผมเหยาะบลูฮาวายเข้าไปนิดนึง
เพราะว่า ไม่ได้ พี่ไม่เห็นว่าบลูฮาวายพี่เห็นเป็นคลามนะ
ฮะ
คลามซักเสื้อเนี่ย
เป็นบลูฮาวายครับเป็นบลูฮาวาย
อ๋อ
อ๋อชาบลู
ก็เลยเป็นสีฟ้าฟ้าก็
ก็เลยเรียกว่า
ฟ้าคือบลูชา ก็คือชา
ชา
ชาบูครับ
อ๋อ
อ๋อ ไม่มีน้ำจิ้ม5 รส
ไม่มีน้ำจิ้ม 5 รส5 รส5
4 รส 5 รสไม่มี
รส
หรือถ้าอาไม่ชอบชาบูผมมีเฉาก๊วยชากังลาวอีกนะ
ก็ขอบคุณ
มันจะไปไหนกันเนี่ย
อู๊ดเป็นต่อเป็นอย่างยิ่ง
แน่ไหนๆก็มาแล้วจิบสักจิบหนึ่งเนี่ยเสียน้ำใจเด็กมันเสียน้ำใจเด็กมันสาวมาฝาก
โอ้อู๊ดเอ้ยแต่ที่จะเอาชาบูชาบูจริงๆมาให้อู๊ดนะไม่น่าทำกับอาขนาดนี้เลยนะครับยังไงก็ตามนะฮะลองไปดูร้านเขาน่ารักดีนะฮะแล้วเห็นความตั้งใจความจริงใจของเขาท่านผู้ชมคิดดูเด็กเขาคิดมากนะกว่าจะเปิดร้านได้
ชาบู
ครับ
จากเมื่อก่อนตีนผมอยู่ตรงนี้คิดไปคิดมาตีนผมไม่อยู่ตรงนี้อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้คิดมากขนาดแต่เขาตั้งใจมาก
ไม่ใช่ ตั้งใจมากนะครับวันนี้เวลารายการของเราก็หมดลงไปแล้วนะครับอุ้ยเหนื่อยนี่มันทำอะไรหลายอย่าง
ครับ โอ้ใช่ฮะ
เหนื่อย
ก็เหนื่อยฮะชาบูไหม
ดื่ม
รีบผลักกันไปผลักกันมาไม่ยอมดื่มเลย
ตักใส่ไม่มีใครดื่มแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ดื่ม